สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะโอ้ยตอนนี้ผมก็อยู่กับช่วง ดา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  เดี๋ยวค่อยคิดชื่อตอนพิมพ์แล้วกันนะ โอเค ฮะ ผมต้องไล่ตัดต่อครับไม่ได้ผมอ่านผมขี้เกียจนะนี่ผมจะมารีวิวคอมแม็กนะฮะ จริงๆแล้ว ก็อยากทำคลิปลงนะแต่ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ เป็นแนวนอนก่อน โอเค นี่คือคอมแม็กนะที่ สภาพ ดูโฟกัสดิ โอ้เสียงไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ยก็เป็นร่องรอยมากมายนะฮะ นะครับ แล้วก็ คอมดับเฉยเลย แล้วก็มา แต่หมายทำให้ผมไม่ถึงไม่ทำในคอมแม็กเลยนะฮะ ก็อยากอย่างนี้มากกว่านะครับ ก็จะมีทั้ง Safari นะแล้วก็มีระบบมากมายที่ ผมก็เองก็ไม่เข้าใจนะว่ามีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก่อนเราเข้า Safari กันเลยครับเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปก็จะกลายเป็น Yahoo ครับ เลินๆนะฮะ กดเข้าไปเราจะไปที่ Google กันนั่นเองนะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษานะฮะมันจะไม่มีปุ่มอะไรอ่ะที่มันเป็นไว้เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะฮะสมมตินี่ก็ภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมฮะ ก็ดิ โอ้ยเนี่ยภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ โอ้ย ฟุก แล้วก็ถ้านะวิธีแบบภาษาไม่ใช่กดตรงนี้นะครับ นะฮะไม่ใช่นะฮะแกขึ้นอย่างนี้ครับมันต้องเปลี่ยนภาษาโดยการกด command นะฮะ แล้วก็ space bar แบบโคตรรัว นะฮะ fail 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 test 2นะฮะ ก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะ ครับ คอมนี้สเปคถือว่ากากมากๆนะฮะแล้วก็เล่นเกมได้ไม่มากนะครับ อาจจะของผมคนเดียวก็ได้นะฮะ ก็โอเคครับ นะฮะ คือผมอยากลงคลิปนะเฮ้ยแต่ผมไม่รู้จะทำอะไรคุณต้องเข้าใจผมอะ ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรดีโอ้แบบแสงขึ้นแบบแสงขึ้น วันนี้ก็สว่างเกิน หน้าจอขาวสักแบบ โอ้ครับ ครับ ก็มีเท่านี้แหละฮะ ถ้าเกิดผมมีอะไรน่าทำผมก็จะมาทำเลยฮะโอเค ครับ